มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรม ปลูกผักสมุนไพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางอเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมพ์ลักษณะสัน พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองศาสตราจารย์ว่าที่พันตรี ดอกเตอร์กิติกรบำรุงบุญ คณบดี คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยคณาจารย์บุคลากรประชาชน จิตอาสาจิตอาสาพระราชทาน และนักศึกษาเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่าน โดยมีพิธีลงนามถวายพระพรและพิธีถวายเครื่องราชสักการะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยการร่วมกันขุดแปลงรดน้ำพรวนดินและปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร ซึ่งเป็นการสร้างแหล่งความมั่นคงทางอาหารและส่งเสริมการมีส่วนร่วม และการแบ่งปันต่อกันของคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ว่าที่พันตรีดอกเตอร์กิติกรบำรุงบุญกล่าว ถึงกิจกรรมนี้ว่าเป็นการเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการเกษตร และการใช้สมุนไพรในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งเป็นการฝึกฝนการทำงานร่วมกันและสร้างจิตอาสาให้กับผู้เข้าร่วมทุกคนให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการทำความดีเพื่อส่วนรวม กิจกรรมนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคี และความมีน้ำใจในชุมชนตลอดจนการสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืน และเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทุกคน